คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับเข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับไปทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียวนะครับก็ส่งท้ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้อย่างสวยงามพระรามแปด เม็ดเดียวอยู่ที่แปดนะครับเจาะแปดเก้าด้วยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับเมื่อไหร่แอดคิมจะลงสูตรแนวทางหวยไทยนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่าสูตรเจาะสองตัวนะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับเราก็มาสรุปสถิตินะครับแนวทางข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตั้งแต่สิบเจ็ดมกรานะครับจนถึง อ่ายี่สิบสี่นะครับก็ยี่สิบสี่ครั้งนะครับออกยี่สิบสี่ครั้งเข้ามากกว่าหลุดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก ล่าสุดนะครับข้อสอบออกที่หกสองห้าห้าสี่สี่ นะครับบนห้าสี่สี่นะครับข้างล่างแปดเก้าเม็ดเดียวไอ้เข็มคือแปดเจาะแปดเก้านะครับต่างจากข้อสอบลาว นะข้อสอบลาวจะเอาหกสองนะครับเป็นข้อสอบล่าง หรือบางที่ก็สองห้า หรืออย่างที่หนึ่งก็ห้าห้านะครับต่างกันตรงนี้พี่ไทยจะออกห้าห้าสี่แล้วไปออกเลขล่างต่างหากนะไม่มายุ่งเกี่ยวกับข้างหน้าข้างหลังข้างกลางนะสบายใจดีนะบางที่แต่ละที่ข้อสอบลาวพัฒนาไม่เหมือนกันนะข้อสอบเป็นเลขล่าง จะมาป้วนเปี้ยนเอาเลขหน้าเลขหลังเลขกลางนะครับพี่น้องเดี๋ยวที่ข้อสอบล่างไม่เหมือนกัน โอเคนะครับเอสก็ส่งท้ายเดือนอ่า เดือน ปีนะหกหกหกได้อย่างสวยงามนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับพากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับปีพศหกเจ็ดนะครับสูตรเดินดีนะครับตารางวันมังกรทองนะครับก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับเข้าดีต่องวดนะครับแอดก็มีสามสูตร มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนา สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับพี่สีพี่น้องก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับนะครับพี่สีพี่น้องที่เคารพรักวันเสาร์นะครับตรงวันที่สามสิบแอดจับได้แปดนะครับเม็ดเดียวก็ห้าตัวรองก็คือห้านะครับเข้านะครับแปดเก้าแอดคิมเจาะเลขผสมให้เข้าแปดเก้าถ้ามาห้าสี่สวยเลยมันมาห้าสี่สี่นะครับมาเบิ้ลสี่สี่ซะนั้นนะครับก็ได้เฉพาะแปดเก้าแล้วก็เลขวิ่งบนห้านะครับ สำหรับล่าสุดวันศุกร์ที่แล้วนะครับลาวพัฒนาออกหนึ่งเจ็ดนะครับแอดเจาะเข้าหนึ่งเม็ดเดียวเจาะเข้าหนึ่งเจ็ดนะครับวันศุกร์ที่แล้วก็ถือว่าผ่าน ต่อไปข้อสอบไทยจะออกวันพุธนะครับวันที่สิบหกไม่ออกนะครับวันครู นะครับวันที่สิบหกวันอังคารวันครูมาออกวันพุธนะครับที่สิบเจ็ด ก็จะมีเลขสี่เลขแปดเลขสองเลขห้าเลขเก้า หนึ่งกับศูนย์คือเลขส่วนเกินก็สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับ แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับเป็นสูตรมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับมีหกตัวพอเนาะถ้ามันเกินก็จะไม่เอาเพราะจะชุดวินเอาหกตัวพอนะครับเจ็ดตัวก็ไม่ได้ แปดตัวก็ไม่ได้เก้าตัวก็ไม่ได้สิบตัวก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องว่าว่าว่าเอานะครับเลขสิบตัวไม่เข้าก็บ้าบอกระมังแล้วแอด <laughs> เอาหกตัวนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสองเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่นะสองคัดออกก่อน เลขห้า เลขแปดนะครับเลขเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับผมห้าแปดเก้านะครับสำหรับชุดวินนะครับจะพูดจะวินได้เลยนะครับ สำหรับสูตรต่อสองตัวนะครับเน้นนะครับเน้นวิ่งนะครับไม่เน้นลูดลูดไม่ผ่านนะจะบอกให้นะครับเพราะว่าข้อสอบมันอั้น นะพี่ไทยชอบจะอั้นนะ ข้อสอบไม่เต็ม ให้คะแนนสี่สิบคะแนนบ้างละนะครับผมให้ห้าสิบคะแนนบ้างละสามสิบคะแนนบ้างละโอ้ยนะครับหกสิบคะแนนบ้างละให้คะแนนไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ ก็ให้เน้นวิ่งนะครับมีวิ่งจะได้เต็มเนาะวิ่งบนสามวิ่งล่างสี่ สำหรับเด่นนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ห้า สองตัวนะครับห้าแล้วก็เก้านะครับสายวิ่งนะครับเน้นวิ่งไม่เน้นลูดนะครับ วิ่งห้ากับเก้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับห้านะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะเน้นวิ่ง ก็จะมีศูนย์ ห้า ครับห้าหนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็ห้าแปดนะครับประมาณนี้ หรือพี่น้องจะเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้าก็ได้นะครับสำหรับเด่นห้านะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับเน้นนะครับ เน้นวิ่งนะครับไม่เน้นลูดนะ ก็จะมีศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็ห้าเก้า แล้วก็แปดเก้า นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยงวดที่แล้วก็เข้าแปดเก้า นะวันนี้ก็จะมาแปดเก้าอีกแหละ <laughs> อ่ะโอเคนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวังห้าสี่ ห้าเก้า แล้วก็ห้าแปดนะครับแปดเก้าตัวเดิมมาหลอกมาหลอนอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับศูนย์เก้าแล้วก็ ศูนย์ห้านะครับประมาณนี้นะครับ หรือพี่น้องอาจจะเป็นศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สองเลขที่คัดออกก็ได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักแอดก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับจับให้นะครับจับคู่จะวินในตารางเลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับสี่ตัวสามตัวนะครับสามตัวเด่นก็จะมีอยู่ที่ สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้านะครับ หก ห้า สี่นะครับ สี่ ห้า สอง ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับให้หกคู่ นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพรวยสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีห้า ห้า นะครับสี่ สี่ เก้า เก้า แล้วก็หก หกกับหัวนะครับให้สี่คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล ก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับที่ชื่นชอบนะครับงวดที่แล้วก็เข้าแปดเก้าเม็ดเดียวแปดชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าชอบเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างล่างอย่างเดียวหรือว่าชอบเลขวิ่งบนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป แอดจะไปคิดค้นหาสูตรเด็ด เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้มีคีนำโชคคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ